สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานมีดเหน็บเดินป่าขนาดใบ 11 นิ้วมาเปิดขายนะคะ ราคาจะอยู่ที่เล่มละ 1,390 บาท มีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาทนะคะ วันนี้มีออเดอร์มาทั้งหมด 10 เล่มนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นขนาดใบ 11 นิ้วนะคะ ลูกค้า ไม่ถึง 11 ค่ะ ขนาดใบยาว 10 นิ้ว 6 หุนนะคะ ขนาดใบกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว 1 หุนค่ะ สันหนา 6 มิลเรียวปลายนะคะ ตัวนี้เป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็ก S50C ชุบน้ำมันค่ะ สีดำตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ลมดำนะคะ มีบริการเก็บปลายทางจัดส่งทั่วประเทศค่ะ นะคะ อันนี้เบอร์ 1นะคะทุกคน ก่อนการโอนเงินทุกครั้งนะคะ ลูกค้าได้โปรดระมัดระวังมิจฉาชีพนะคะ เนื่องจากตอนนี้ทางเพจมีดไทยทำ ณ นาถ่อนของเรานะคะ มีมิจฉาชีพนะคะ มาแอบอ้างนะคะ มันก๊อปชื่อเพจก๊อปรูปแล้วก็ก๊อปคลิปวิดีโอนะคะถ้าลูกค้าจะโอนเงินนะคะ สามารถโอนเงินได้ที่ธนาคารกรุงเทพนะคะ ชื่อบัญชีจิราภาโพตาเท่านั้นค่ะ เป็นบัญชีนี้นะคะ หรือจะติดต่อทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ 0981278635 ค่ะ ติดต่อที่จอยโดยตรงได้ด่วนเลย รีวิวมีดเหน็บเดินป่าราคา 1,390 บาท มีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาทค่ะ ตอกโลโก้ขอให้รวยนะคะ อันนี้เป็นไม้แก่นแห้งๆนะคะ นี่นะคะ ตาไผ่ไม้แก่นแห้งๆ ไม้กระถินแห้งๆ ฟันได้หมดค่ะ มีรับประกันตลอดการใช้งานนะคะ อัปเดตวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 นะคะ วันนี้มีงานมีดเหน็บเดินป่ามาทั้งหมด 10 เล่มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอทักแชทสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อที่เบอร์ 0981278635 ได้เลยค่ะ มีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาทนะคะ ขนาดใบมีดจะอยู่ที่ 10.6 นิ้วนะคะ ชุดนี้ ช่องทางการโอนเงินนะคะ โอนได้แค่บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ นับจากเล่มนี้เป็นเล่มที่ 1 นะคะ อันนี้เล่มที่ 2 อันนี้เล่มที่ 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ มีเพจนะคะ เพจมีดไทยทำ ณ นาถ่อนนะคะ วงเล็บช่างอาวุธแสนเสร็จนะคะ ส่วนเบอร์โทรนะคะ 0981278635 นะคะ หรือว่าจะติดต่อทาง ID Line นะคะ JOYLY992 นะคะ หรือว่าจะติดต่อ Facebook ส่วนตัวของแม่ค้าได้เลยค่ะ ที่ Facebook นี้ได้เลยนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอทักแชท ส่งรูปภาพสอบถามได้ทุกเล่มค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ